พี่กอดคะแล้วอย่างเงี้ยคือเรามองดูลักษณะสายพันธุ์เขายังไงอะคะถึงแบบว่าเอามาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราอะค่ะพี่
ไปดูส่วนมากเราต้องดูช่วงแข้งขาเขาใหญ่หนาคอหนาและช่วงท้องลึก
อืม
เพราะมันจะส่งลูกมาได้ดี
เอ๊ะตอนนั้นคือตอนที่พี่กอดเอามานี่คือเขายังเด็กอยู่เลยนะคะคือครึ่งขวบกว่าๆอย่างเงี้ยพี่กอบอ่าสามารถมองลักษณะของเขาออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
เด็ก มันไอ้ลำตัวเขาเนี่ยมันยาวตอนเล็กอะยาวแล้วช่วงแข้งขาเขาใหญ่
อ่าอ่า อ๋อคือลักลักษณะออกเด่นชัดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ตั้งตอนเล็กเลย
แล้วแล้วอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าได้อ่าลูกลูกทองคูณไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ รุ่นต่อไปเงี้ยพี่ต้องแบบว่าต้องขายลูกออกไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้เขาจองไว้หมดแล้ว
ฮะ
ตอนเนี้ย ลูกเนี่ย
ลูกของทองคูณเหรอคะ
อ่าจองหมดแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมคอกควายหัสชัยนะคะหรือว่านี่นะคะพี่กอดซึ่งอยู่ข้างๆเราสวัสดีค่ะพี่กอดคะตรงนี้นี่เราตั้งอยู่ตรงไหนอะคะพี่
สวัสดีครับ อำเภอป่าโมกบ้านสันสุขครับ
บ้านสันสุข
ครับ
อำเภอป่าโมก
ครับผม
จังหวัดอ่างทองนะคะ
จังหวัดอ่างทองเราครับ
แล้วด้านหลังนี่ด้านหลังของคุณแม่นี่เป็นพ่อพันธุ์ของพี่เลยใช่ไหมคะพี่ชื่ออะไรคะตัวนี้
ใช่ครับ นี่ชื่อดอกคูณครับ
ดอกคูณอันนี้พี่พี่กอดนี่ได้มายังไงอะคะพี่ตัวนี้
ซื้อซื้อมาจากทับทันไทยครับ
อ๋อส่วนมากจะเป็นที่อุทัยธานีควายอุทัยอ๋อตอนนั้นพี่กอดซื้อมานี่ราคาแรงไหมคะพี่
ใช่ ครับผมชาวไทย ตอนนั้นซื้อมาแสนห้า
โอ
ตอนเป็นหนุ่ม
แสนห้า
้
โอ้ตอนนั้นพี่กอดซื้อมานี่ตั้งเขากี่ปีอะคะ
ตอน ตอนนั้น เนี่ยตอนนี้เข้าตอนซื้อเขามานั้นมันได้ไม่ไม่ถึงสองขวบขวบกว่า
โอ้โหขวบกว่าแสนห้าแล้ว
ครับ
โอ้แล้วทำไมถึงพี่กอดถึงแบบว่าซื้อมาคะพี่มองเห็นโครงสร้างเขายังไงลักษณะเด่นเขาไงถึงซื้อมาคะ
เพราะ มัน มันไปดูแล้วมันมันใหญ่หนาดี
ใหญ่นะดี
ครับ
คือเราเราไล่สายพันธุ์ไหมคะว่าเขาเป็นลูกของใครแม่อะไรเงี้ย
ครับเป็นเป็นสายพันธุ์ของพี่ที่บ้านเขาพัฒนาอยู่
อื
ก็เลยเห็นแล้วก็เอามาเลย
ม พี่กอดคะแล้วอย่างเงี้ยคือเรามองดูลักษณะสายพันธุ์เขายังไงอะคะถึงแบบว่าเอามาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราอะค่ะพี่
ไปดูส่วนมากเราต้องดูช่วงแข้งขาเขาใหญ่หนาคอหนาและช่วงท้องลึก
อืม
เพราะมันจะส่งลูกมาได้ดี
เอ๊ะตอนนั้นคือตอนที่พี่กอดเอามานี่คือเขายังเด็กอยู่เลยนะคะคือครึ่งขวบกว่าๆอย่างเงี้ยพี่กอดอ่าสามารถมองลักษณะของเขาออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
เด็ก มันไอ้ลำตัวเขาเนี่ยมันยาวตอนเล็กอะยาวแล้วช่วงแข้งขาเขาใหญ่
อ่าอ่า อ๋อคือลักลักษณะออกเด่นชัดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ตั้งตอนเล็กเลยก็เห็นชัดเลย
อ๋อแสดงว่าพ่อของเขานี่ก็ถือว่าดีสิคะพี่ถึงแบบว่าลักษณะออกมาถึงมองเห็นลักษณะเด่นชัดขนาดนี้
ครับผม ครับ
อันนี้พี่กอกเลี้ยงมากี่ปีคะดอกคูณ
ตอนนี้เข้าปีนี้ปีที่ห้า
ปีที่ห้า
เข้าปีสี่ปีสี่ปีที่ปีที่ห้าแล้ว
อ๋อก็คือมาเป็นพ่อพันธุ์ของเราเลยในคอกของเราเลยตอนนี้คือเขาเขาผสมจริงได้ไปกี่แม่แล้วคะตอนนี้
ครับประจำคอก ตอนนี้ทุกแม่เลยตอนนี้สิบแม่เป็นลูกของเขาหมด
ลูกของดอกคูณหมด
ครับผม
อ๋อ อ๋อมีทั้งหมดกี่ตัวคะพี่ตอนนี้คอกพี่
ตอนนี้ผมมีแม่ควายอยู่สิบแม่
อ๋อและที่ลูกๆของเขานี่ใช่ลูกของดอกคูณไหม
ลูกของดอกคูณ
เผือกนี่ใช่ไหมคะพี่
อันนี้ผสมแก้วไอ้นั่นมา แม่เขาผสมลุงเพชรมา
อ๋อ
เพราะไอ้ต้องการแยกสายพันธุ์
อื
หนึ่งตัว
ม ไอ้ดอกคูณนี่ก็เป็นสายเหล่าสายอุทัยแท้เลยไหมคะพี่
ของแท้ของสายแท้เลยครับ
สายแท้เลยอื
ครับผม
มแล้วแล้วอย่างเงี้ยคือสมมุติว่าได้อ่าลูกลูกทองคูณไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ รุ่นต่อไปเงี้ยพี่ต้องแบบว่าต้องขายลูกออกไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้เขาจองไว้หมดแล้ว
ฮะ
ตอนเนี้ย ลูกเนี่ย
ลูกของทองคูณเหรอคะ
จองหมดแล้ว
ตะโอ้โห
ตัวเล็กน่ะก็จองแล้วคนต้องดอนนะ
ตัวเนี้ยครับ
อ่าฮะ
โอ้โห
เอาแล้วเขาเขาเขาดูยังไงเขาแบบว่าเขาจองกันยังไงอะคะพี่คือเขามาดูควายเองหรือว่า
เขา เหมือนว่าเขามาเขามามาดูแล้วเขามาดูแล้วเขาชอบเขาเขาชอบสายพันธุ์
อ่ะแล้วเขารู้จักคอกควายของพี่ยังไงอะคะพี่หรือว่าปากต่อปากหรือว่ายังไงอะ
ก็นั่นแหละครับเพราะควายผมมันอยู่ไทยแล้วย้ายย้ายกลับมาอยู่ที่นี่
อ่า อ๋อเพิ่งย้ายมา
แล้วเขาตามมา
อ๋อพี่ย้ายมาอยู่นี่นานหรือยังอะคะพี่
ปีนี้ปีที่สี่แล้วครับ
โอ้ก็ถือว่านานแล้วนะพี่
ครับผม
อ๋อแสดงว่ามีคนแบบว่าติดตามควายของพี่นี่ตลอดเลยสิคะพี่
ก็ก็มี
อู้ หูอย่างนี้คือแบบทองคูณนี่คือรุ่นลูกเขาขายแบบว่ามีคนจับจองหมดแล้ว
ตอนนี้ลูกทุกตัวเนี่ยเหลือตัวเล็กตัวนี้ยังไม่ได้ตัวตัวเดียวที่เกิดใหม่
อ๋อราคานี่มีคนมาจับจองนี่ราคาตั้งแต่เท่าไหร่อะคะพี่พี่เกาะ
ก็มีนะครับแต่ห้าหมื่นขึ้น
โอ้อืม
ถึงแสนกว่า
ก็คือพี่ก่อนที่จะปล่อยไปก็คือตอนที่เขาหย่านมหรือว่า
ก็ขอเขาหย่านมแล้วก็เขาจะมาเอาครับ
เอ๊ะพี่กอดคะแล้วอย่างเงี้ยคือมีลูกทองคูณจองกันหมดทุกคนแล้วทุกตัวแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่าและรุ่นต่อไปอย่างเงี้ย แล้วเราทองคูณอีกเงี้ยเราก็จะปล่อยลูกเขาออกไปเรื่อยๆ
ครับครับผม
ก็คือจะเก็บพ่อพันธุ์ไว้แต่จำหน่ายลูกออกไป
ครับ
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยคือเขามาจองนี่คือแบบว่าเขาก็ติดตามพี่มาตั้งแต่ตอนอยู่อุทัยธานีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อส่วนมากนี่คนที่จองนี่เป็นคนจังหวัดไหนพื้นที่ไหนอะคะพี่
มีก็มีแถวอุดรมั่งร้อยเอ็ด
โอ
แล้วแถวพิจิตร
้ อืมเดี๋ยวนี้คนหนูมองว่าคน
แล้วก็เมื่อสองสามวันนี้คนสุโขทัยที่มาจองคู่นี้ไป
เหรอ แล้วควายของพี่เปิดตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนี้ไหมคะพี่
ครับผม
แล้วเราเขาดูยังไงอะคะพี่เขาแบบว่าคนที่มาจับจองเนี้ยคือถ้าตัวเล็กอย่างเงี้ยเราก็ตามราคาหรือว่า
เขา เขาดูที่แม่พันธุ์ครับ
อ๋อ
ถ้าแม่พันธุ์แม่มันจะมีบล็อกใหญ่
ค่ะ
กับบล็อกกลางสองสองบล็อก ถ้าบล็อกใหญ่เนี่ยราคาแสนขึ้น
อื
ถ้าบล็อกกลางลงมาก็เจ็ดหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
ม อย่างควายเผือกตัวนี้ก็มีคนจองแล้วเหรอคะพี่
ตัวนี้ตัวนี้จะไว้ทำพันธุ์ที่อุทัยครับ
อ๋อลูกลูกลุงเพชรเนาะลุงเพชรกับอะไรอะคะพี่
ครับผม ลุงเพชรกับแม่ฝ้าย
แม่ฝ้ายแม่
เพราะตอนนี้แม่ฝ้ายเป็นลูกตอนนี้ลูกในท้องเขาท้องได้เจ็ดเดือนแล้วลูกเจ้านี้
อ๋อหูยโครงสร้างเขาก็เริ่มใหญ่ชัดเจนเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ พี่กอดคะตอนนี้คือเป็นแม่กำไรซึ่งเป็นแม่พันธุ์ของพี่ใช่ไหมคะตอนนี้
ครับแม่พันธุ์หลัก
แม่พันธุ์หลัก
ครับผม
ก็คือแสดงว่าอยู่กับพี่มานานแล้วสิคะเป็นแม่พันธุ์หลักตอนนี้เขาส่งผลให้ลูกดีไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ครับผม ส่งผลลูกทุกตัวลูกเขาจะสวยหมด ที่ออกมา
อืมกี่ตัวแล้วคะเขาส่ง
ตอนนี้ลูกเขาอยู่ตอนนี้มีสามตัวตอนนี้ขายขายเขาจองไปหมดแล้ว
สามตัว อ๋อคือจองหมดแล้วอันนี้คือเขาให้ลูกดี
ครับ ก็ให้ลูกสวยลูกดี
ลูกสวยลูกดีแล้วแบบว่ามีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ครับ ปีปีต่อปีเลย
อันนี้เขาอายุอายุเขานี่เท่าไหร่แล้วอะคะพี่
ตอนนี้มันอยู่ที่ หกเจ็ดขวบแล้วมั้งเนี่ย
หกเจ็ดขวบอู้แสดงว่าก็ยังไม่แก่นะพี่เพราะว่าสับควายนี่
ยังยัง เพราะสองปีคือสามปีที่มีลูก
อืมอย่างนี้เขาก็มีลูกทุกปีทุกปีทุกปีให้พี่ปีทุกปีแล้วลูกของเขานี่ก็คือเป็นลูกอะ
ลูกเจ้าคูณดอกคูณ
เจ้าคูณอะไรอย่างเงี้ยโอ้แสดงว่านี่เขาท้องอยู่ไหมคะหรือว่า
ครับผม ท้องอยู่
ท้องอยู่แล้ว
ทับเนี่ยทับทับทับได้ ได้ครึ่งเดือนกว่าละ
อ๋อติดแล้วใช่ไหมคะพี่
ติดแล้วตัวเนี้ยติดแล้ว
แล้วเราดูไงคะว่าเขาติดแล้วแล้วอะค่ะ
ก็มันจะมียี่สิบห้าวันนะถ้าเขาไม่เป็นไม่เป็นต่อเนี่ยคือ
ติดแล้ว
ติด
อ๋อก็คือแบบ
เพราะมันของเราเป็นผสมจริง
อ๋อ
ไม่ใช่ผสมผสมเทียมไม่ต้องรอ
อ่า
อันนี้ผสมจริงไม่ต้องรอเรานับวันได้เลยถ้าเกินยี่สิบห้าวันแล้วติดแน่นอน
อ๋อนี่คือข้อดีของการผสมจริงใช่ไหมคะว่าถ้าเราจะดูออกดูง่ายสมมุติว่าอ่าเราติดแล้วแค่นับแค่ยี่สิบห้าวันเองใช่ใช่ไหมคะพี่ว่าว่ามีการติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ครับผม ใช่ครับ
อย่างนี้แสดงว่าพี่ก็ต้องมีการจดบันทึกสิคะว่าเขาผสมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
จด ก็ ก็จดส่วนมากพอพอเขาเริ่มเป็นเราก็จดพอเขาเริ่มทับปุ๊บนับไปถึงได้ยี่สิบห้าวันปุ๊บ
อืม อ่า
ถ้าไม่เป็นคือติดแล้ว
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติถ้าเขาติดแล้วตัวผู้เขาก็จะไม่ยุ่ง
ไม่มายุ่งแล้ว
อ๋อถ้าถ้ายังไม่ติดตัวผู้ก็ยังพัวพันอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะของแบบว่ามีอ่าตัวผู้ในฝูงอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ดักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหมคะพี่
จังใช่นั่นแหละ ครับผม แล้วมันมันเหมือนว่าเราไม่ต้องไปรอลุ้น
อ่า
ของเรานี่มันจะ ถึงเวลามันเป็นแบบธรรมชาติเลย
อ๋อ ก็คือแบบว่าตัวไหนติดสัดก็คือแบบว่าสามารถผสมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ได้ใช่เพราะผมอยู่โดยกันตลอด
อย่างน้อยในการที่ผสมอ่าพ่อพันธุ์ของเราเองอย่างนี้มันก็มีการ save ค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่
อ๋อ แต่ถือว่าหนูก็ถือว่าคุ้มนะพี่ตอนซื้อมาแสนแสนห้า
ครับผม
แล้วตอนนี้มีคนมาให้เจ้าคูณไหมคะพี่ราคาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเขามาให้กัน อยู่ที่สองแสนเจ็ดสองแสนแปดแต่ผมบอกว่าผมไม่ปล่อยหรอกเพราะว่าต้องไปทำพ่อพันธุ์ก่อน
อืมเพราะว่าหนูเพราะว่าเจ้าคูณเพิ่งจะห้าปีเอง
ครับเขายังอายุยังน้อย
ยังสามารถเจริญเติบโตเต็มที่ได้อีกอีกหลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ นี่นะคะเราก็ต้องหลบเขานะคะแม่กำไรเอ๊ะแม่กำไรนี่อ่าเป็นซึ่งเป็นควายแบบว่าลูก
เป็นควายสายเลือดแท้ของไทยครับ
อ๋อสายเลือดแท้เลยไม่มีไม่มีผสมสายพันธุ์อื่นอะไรเงี้ยอ๋อ
ครับ ผสมเลย ครับ ควายควายเหล่าเก่าที่บ้าน
ก็คือเป็นควายเหล่าของอุทัยธานีเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราจะดูยังไงคะว่าเป็นควายเหล่าของอุทัย
ครับผม ควายควายเหล่าเก่าเนี่ยมันจะดูง่ายนะพวกช่วงโครงสร้างเข่าเขาเนี่ย
อ่า
แล้วช่วงลำตัวเนี่ยมันจะอ่างลึก
อ่างหรือคือยังไงคะพี่
คือ ช่วงท้องเขาเนี่ยจะหนาลึก ช่วงคอเนี่ยมันจะคอคอจะใหญ่
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยคอ
อ๋อควายอุทัยเราถ้าเป็นเหล่าควายอุทัยก็คือต้นคอนี่จะหนาใหญ่แล้วค่ะอ๋อแล้วเพศเมียกับเพศผู้นี่คือแบบว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะคือควายเหล่าของอุทัยอะค่ะพี่เกาะ
หนา ควายผู้ส่วนมากเขามันจะมันจะอยู่ระดับสูง
อืม
สูงแล้วแบบเขาเขาก็จะบานกระบาลเขาก็จะใหญ่
ถ้าเป็นควายเหล่าของอุทัยโดยแท้แบบเพศผู้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
นั่นแหละ ครับแต่นั่นแหละถ้าเขาจะขึ้นเป็นวง
อ๋อ อืมแล้วถ้าเป็นเพศเมียนี่คือเขาจะต้องเป็น
เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อเป็นลักษณะอย่างนี้เลยใช่ไหมหน้าตาจะออกสายพันธุ์อย่างนี้เลย
ครับ ครับผม
คือเราจะต้องดูจุดตรงไหนบ้างคะว่าเป็นควายเหล่าของอุทัยแท้เลยค่ะพี่กอ
มันส่วนมากจะดูช่วง หน้าช่วงกระบาลเขา
ค่ะ
ช่วงผ่านหน้าช่วงลูกมะพร้าวว่ามัน มันใหญ่ไหมเพราะจริงๆบางทีเขาก็
อ๋อ
แต่ที่เขามาที่อื่นมันก็ตรงนี้จะไม่ใหญ่เนี่ยเล็ก
อ่า
หน้ากระบาลเขาตรงนี้ก็จะไม่ใหญ่
ก็คือสังเกตได้ง่ายๆนะคะถ้าไม่ใช่อ่าสายพันธุ์อุทัยอย่างเงี้ยเราเราสังเกตจากตรงไหนบ้างจากอ่าสันคอ
ครับ สันคอเขา
แล้วก็อุ้ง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 อะไรนะอุ้งลูกมะพร้าวแล้วก็ตรงไหนอีกอะคะพี่กอ
ครับ ลูกลูกมะพร้าวนี่ ครับผม ก็มีกระบาลเขาเขา
เขาบังเขาเขาอ๋อเราจะสังเกตตรงนี้
ครับ
ก่อนเลี้ยงควายนี่มานานเท่าไหร่แล้วอะคะพี่
เลี้ยงควายมานี่ มันตอนนั้นก็เป็นเป็นรุ่นรุ่นนะครับเลี้ยงอยู่
อืมอืม
ตั้งแต่รุ่นรุ่น ก็น่าจะยี่สิบกว่าปีมาแล้วล่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่กอบเลี้ยงควายมายี่สิบกว่าปีแล้วตอนนี้คือเริ่มมาจริงจังเลี้ยงควายงามเนี่ยประมาณกี่ปีอะคะพี่
เลี้ยงควายงามนี่เพิ่งมาเลี้ยงได้มาห้าหกปีนะที่ว่าตั้งตั้งต้นเลยเนี่ย
ห้าหกปีเมื่อก่อนเลี้ยงควายอะไรคะก่อนยี่สิบปี
ครับผม ก็เป็นควายเลี้ยงธรรมดาแบบขายเนื้อไปอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือคือเมื่อก่อนพี่กอบก็คือเลี้ยงควายเนื้อควายแบบชาวบ้านทั่วไปที่สมัยก่อนนิยมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทั่วครับ ครับผมที่เขาเลี้ยงกัน
อ๋อ
อันนี้เราก็ตอนหลังนี่เขานิยมควายสวยก็เลยคัดแม่ควายกลับ
อ
ควายืเก่าเรากลับหมด
ม แล้วพี่กอดตอนนั้นนะคือพี่กอดเลี้ยงควายเนื้อแล้วก่อนที่จะมาเป็นเลี้ยงควายสวยงามอะไรอย่างเงี้ยพี่กอดคือแบบว่าตามกระแสหรือว่าอ่ามีคนแนะนำหรือว่ายังไงอะคะพี่
มันมีคนมาถามซื้อแม่ควายเราไงเราก็เอ๊ะเอะใจทำไมต้องมาซื้อควายแม่ควายเรา
อ่า
ให้ราคาสูงแล้วบอกเราขายไม่ได้
อืม
อันนี้ก็มา ตอนที่เขามาให้ราคา แม่นี้เขามาให้ผมสี่แสนผมไม่บอกผมผมไม่ขายเราเป็นควายแม่เก่า
อ๋อตัวนี้มีคนให้สี่แสนแล้วเหรอคะ
ครับไม่ให้ผมสี่แสนผมไม่ขายบอกผมขายไม่ได้
อืม
แล้วทุกตัวผมก็เลยเก็บแม่พันธุ์หมดเลย ขายแต่ลูก
แม่พันธุ์แสดงว่าแม่พันธุ์ของพี่นี่ก็คือช่วงอายุจะประมาณอ่าห้าหกเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะแสดงว่ายังไม่แก่ยัง
ครับผม ควายผมอายุยังไม่โตตรงตัวเดียว
อ๋ออย่างนี้สามารถเป็นแม่พันธุ์ได้อีกเยอะเพราะว่า
พัฒนาได้เยอะ
อ่าแนวโน้มของพี่กอบนะคะสมมุติว่าอ่าเราดอกคูณแล้วเราอยากจะเปลี่ยนพ่อสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยพี่กอบมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนพ่อพันธุ์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่
ก็
หรือว่า
ก็ผมเตรียมไว้คือว่าตัวนั้นที่ว่าผสมเจ้าลุงเพชรไว้
อ่า
เพราะเดี๋ยวถ้าดูแล้วหน้าถ้าสูงสวยก็ไว้จะเปลี่ยนตัวนี้
เอาก็คือตัวนี้จะเอาออกไปแล้วเอาตัวอื่น
ครับ ตัวอื่นเข้า
อ๋อก็คือพี่กอดก็ยังไม่ยึดติดอ่าเจ้าคูณอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะตอนนี้เราต้องเอาไว้เขาก่อนเพราะเขาเขาส่งลูกมาสวย
อื ม
เราต้องดูตอนช่วงว่าถ้าเกิดตรงนู้นเอามาทับแล้วลูกไม่สวยแล้วก็ไม่เรายังไม่ปล่อย
คือตัวนู้นใช่ไหมคะที่เป็นเผือกเผือกใช่ไหมคะเจ้าปานเจ้าปานใช่ไหมคะพี่
อ่า นั่นแหละ เจ้าปาน
อันนี้เราก็รอเก็บเจ้าปานไว้
ต้องรอดู
รอดูเจ้าปานไว้ว่าอ่าสามารถที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมถึงแบบว่ามาเอาพ่อเผือกมาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราอะคะพี่ เอาควายเผือก
ไอ้มันเพราะมันเป็นควายของเราเองเพราะแม่เขาใหญ่
อื
มันจะพัฒนา
ม อ๋อคือปลานี่คือแบบว่าแม่ของ
แม่แม่ฝ้ายครับผม
ตัวนี้ แม่ฝ้ายตัวนี้แล้วก็อ่าเจ้าปลานี่พ่อคือลุงเพชร
ครับผม
อ๋อลุงเพชรเขาก็ตัวใหญ่อะเนาะ
ครับผม
อ๋อก็รอดูว่า
ต้องรอดูว่าถ้าเขา เป็นพ่อพันธุ์แล้วส่งลูกออกมาดีไหมใหญ่ไหม
อืมอืมถ้าใหญ่กว่าเจ้าคูณนี่ก็คือปล่อยเจ้าคูณไปอะไร
ก็ ปล่อยเจ้าคุณไปเลย
เอาปานอยู่
อยู่ปานอยู่เพราะเขายังวัยรุ่นอยู่
แต่หนูว่ากระแสควายเผือกมันมาแรงด้วยนะคะช่วงนี้แบบว่าแรงแรงมากราคาแรงมากจริงๆ
ใช่ ตอนนี้ถึงได้เก็บเขาไว้
อืมพี่กอบมองว่าอ่ากระแสควายเผือกนี่จะอยู่อีกนานไหมคะพี่
คิดคิดว่าน่าจะนานนะเพราะไอ้ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเริ่มกันเพิ่งจะเริ่ม
อืม
ตอนนี้
จากเมื่อก่อนคนไม่ค่อยนิยมควายเผือก
นี่โอ้โหควายเผือกเนี่ยเขาไม่เอาเลยอ่ะ
ใช่แล้วทำไมหนูมองสังเกตช่วงหลังๆเนี่ยคนนิยมแบบหันมาเลี้ยงควายเผือกกันเยอะมากเลย
มันเหมือนว่าเป็นเขาเรียกอะไรเอามาเลี้ยงประดับบารมีประดับบารมีบ้าง
บารมีอืม
อะไรคนที่เขามีตังค์เขาจะซื้อไปประดับบารมี
อืม สมัยก่อนหรือว่าสมัยนี้คะ
สมัยนี้
อ๋อแต่หนูมองว่าการเลี้ยงควายเผือกตอนนี้คือมันสามารถสร้างรายได้
อ่า
ได้รายได้ค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้คือคือไม่สามารถประดับบารมีได้แล้วคือ
ใช่ครับ อ่า
คือมันสามารถสร้างรายได้ไปเรื่อยๆของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละครับ
อย่างแม่กำไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เขาท้องอยู่ท้องกับคูณเนี่ย
ครับ
แล้วรุ่นต่อไปอย่างเงี้ย อ่าก็จะเป็นคูณเหมือนเดิมอ
ครับผมื
มก็รอรอ
ก็เหมือนก็เหมือนลูกสาวเขานี่แหละ
ตัวนี้มีคนจองยังคะนี่
จองไปแล้ว
อ่ะพี่กอบเท่าไหร่คะตัวนี้เราเปิดราคา
ตัวนี้แสนสอง
ฮะ
จองไปแล้ว
แสนคนที่ไหนจองคะเนี่ย
คนอุดรครับ
อ๋อ อันนี้เขาเขาหย่านมยังอะคะ
นี่เพิ่งได้เดือนก็ เจ็ดวันแล้วเนี่ย
อืมแล้วเขาแสดงว่าเขาก็ฝากพี่กอบไว้ก่อนใช่ไหมจนกว่าเขาจะหย่านม
ต้องเลี้ยงต้องเลี้ยง ครับผม
ก็เขาจะหย่านมประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ครับผม
แสดงว่าลูกแอร์ทั้งหมดนี้ก็คือมีคนจองเกือบหมดแล้วสิคะพี่
ครับผม
แล้วอย่างนี้คือเขามาจองนี่คือเขาติดต่อพี่กอดโดยตรงเลยหรือว่ายังไงอะ
ก็เขาจะมาหาถึงที่คอกเลย
กอดนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์ของเราไปเองเรื่อยๆจนแบบพี่กอบแบบ มีแนวคิดเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะพี่คือแบบว่ายอมเปิดใจโลกควายเนื้อทิ้งไปหมดเลยใช่ไหมพี่แล้วก็คัดเอาควายเหล่าของเรากลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม ครับผม
แล้วพี่กอดนี่ไปหาซื้อควายเหล่ากลับคืนมาแถวๆที่ไหนบ้างคะพี่
ก็มีแถวทับทันแถว แถวหนองฉางที่มันปล่อยที่ปล่อยเข้าไปแถวชัยนาท
อืม พี่ก่อก็ไปดูสายพันธุ์ของเรากลับคืนมาอย่างเงี้ย
เอากลับ
แล้วพี่ก่อรู้ได้ไงอะคะว่ามันเป็นคือสายพันธุ์ของเรา
เพราะแม่เก่าเราตัวเก่าเรายังอยู่เราก็ถามว่าใช่ลูกตัวนี้เปล่าเขาบอกใช่เราก็ซื้อกลับ
ก็คือพี่ก่อจะสังเกตหน้าตาโครงสร้างของเขาอะไรเงี้ยโอ้โหพี่ก่อเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ ใช่ ก็ไปเอากลับมา
อ๋อก็คือพี่ก่อก็จะไล่สายพันธุ์ว่าแม่พันธุ์อันนี้อันนี้ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับเป็นสายเก่าของเรา
อ๋อ
กลับมาเลี้ยงเอง
แสดงว่าสายเก่าของเราก็มันก็ตั้งแต่ควายเนื้อป่ะพี่
ตั้งแต่เป็นควายเนื้อ
อืมแล้วทำไมถึงอยากได้ควายเผือกอะคะพี่
เพราะมันตอนหลังนี่มันเขานิยมกัน เราก็เลยเอากลับมาเพราะแม่นี่แม่มันใหญ่
อืมแต่ใหญ่จริงอันนี้สูงอ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกอ๋อพี่กอบวัดแล้วใช่ไหมคะพี่
สี่สิบหก สี่หก ครับแม่เนี่ยสี่สิบหก
อ๋อ อ๋อคือที่พี่ก่ออ่าลองหันมาเลี้ยงควายเผือกเนี้ยคือกระแสตามกระแสนิยมหรือว่า
เขาก็ตามนี้ก็ตามกระแสก็ด้วยว่าเขากำลังฮิตนิยมกันเราเลยเอากลับมา
อืมแล้วพี่ก่อมองดูยังไงคะว่าตัวนี้คืออ่าใช่แล้วล่ะที่จะเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมัน มัน
เราดูยังไงบ้างอะคะพี่
มันดูมันหนามันมันดูมันหนามัน กว้าง
มันดูลักษณะเหมือนกับแบบควายตัวสีดำของเราอย่างนี้ไหมคะพี่หรือว่าดูลักษณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ลักษณะเดียวกันเพราะเราต้องดูมันช่วง คอช่วงตัวมันกว้างหนาลึก
อืม เขาบอกว่าควายเผือกนี้เราต้องดูยังไงบ้างคะว่าเป็นควายเผือกแท้ดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กอด
ส่วนมากเขาจะดูกันตามที่เล็บ เล็บมันต้องเป็นแก้วอ่ะเป็นสีเผือกหมด
ก็คือทุกอย่างจะต้องเป็นเผือก
ครับ
อืมแล้วเราต้องดูแบบว่าอ่าดูเล็บเท้าแล้วต้องดูอะไรอีกอะคะพี่
ก็ก็ดูตามที่เข่าเขาและหน้า
เขา เขานี่ก็จะออกเผือกไหมคะพี่
ส่วนส่วนมาก ต้องออกเผือกเนี่ยเขาก็จะเป็นเผือก เนี่ย
อืม มันอืมหนูมองไงออกออกสีเงาเงาวิงวิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันมัน นะครับมันเป็นแก้วเหมือนแก้วอ่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยอืมเขาบอกว่าควายเผือกทางที่ดีคือแบบว่าเราจะต้องแบบว่าเนื้อจะต้องออกแบบว่าสีออกสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ใช่
นี่สังเกตได้นะคะที่เล็บเท้าของเขาจะออกแบบว่าอ่าจะออกค่อนข้างเผือกเผือกสีชมพูอะไรออกสีเขาเรียกว่าอะไรนะคุณแม่ก็จำไม่ได้มันจะออกสีชมพูหน่อยๆอะค่ะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม เอาอย่างนี้เราก็ต้องดูเล็บเท้าเป็นหลักสิคะว่าว่าว่าเป็นควายเผือกแท้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าถ้าถ้าเท้านี่คือไม่ออกสีแบบว่าชมพูชมพู
ก็ บางทีมันมันจะมีปน มันจะมีปนแบบ ค่อนข้างจะมีดำมา
อย่างเงี้ยถือว่าไม่แท้เหรอคะพี่
ไม่มันแบบเหมือนควายปนนะไม่ใช่ควายเผือกแท้
ควายปนนี่คือควายยังไงคะพี่
ไม่เป็นควายควายเหมือนแบบ ผสมดำ มันออกมาไม่ใช่เผือกไม่ยึดติดความสูงใหญ่นี่ติดการส่งลูก
อ่า อ๋อ
เขาเขาเขาตัวเขาแม่เขาเนี่ยเขาส่งลูกมาดีทุกตัว
อืมอืมอืม
ส่งลูกมาสูงใหญ่
อืมแต่หนูก็คิดว่าดีนะคะคือแบบว่าเราไม่ยึดติดกับอ่ะความสูงความใหญ่ของแม่พันธุ์เราเน้นการส่งลูกว่าเขาออกลูกมาให้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่
อ๋อให้ลูกแบบว่าได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากนี่ถ้าได้พ่อพันธุ์ดีลูกเขาก็ต้องติดไปทางพ่อใช่ไหมคะ
ครับ ติดทางพ่อหมด
อ้าวทำไมถึงอย่างนั้นนะคะพี่หนูข้องใจมากเลย
ก็ มันตอนเนี้ยลูกเขาว่ามันจะมันจะสูง
อ่า
จะสูงเท่าแม่แล้วเขาเพิ่งได้ไม่กี่เดือนมันติดเหมือนว่า เลือดพ่อกับแม่เข้ากัน
อืม
พอเลือดเข้ากันแล้วลูกมันก็จะส่งมาที่ลูกลูกจะโต
เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยค่ะที่จะติดทางแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ส่วนมากหนูก็งงมากเลยนะคะพี่กอว่าทำไมควายอ่ะแม่พันธุ์เตี้ยค่ะคือแบบว่าส่งลูกมานะทำไมได้ไปทางพ่อเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะส่วนมากอะค่ะ
มัน เลือดมันเข้ากัน
อืม
ถ้าเลือดเข้ากันเนี่ยมันจะ ส่งผลมาที่ลูก
อืม
ลูกก็จะออกมาสูงสมบูรณ์ลูกมันออกมาใหญ่สูงมาทุกตัว ยาว
แสดงว่าอย่างนี้ก็คือถือว่าเป็นเลือดที่เข้ากันได้
มันเข้ากัน
อ๋อ
ผมถึงได้เก็บ ไว้พ่อพันธุ์ไม่ปล่อยกันไป